สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะเราก็แต่งตัวเป็นน้อง Wednesday ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดจากฆาตกรแล้วก็สร้างปราสาทให้บ้าน Wednesday กันด้วยเนาะ
เอา Wednesday ไปไหนมาเนี่ยไม่เจอตั้งหลายวันแน่
เอาไปพักร้อนมา <laughs> ตอนนี้เราต้องสร้างรั้วบ้านก่อนนะคะ รั้วบ้านเราใช้เป็นต้นไม้แล้วกันเนาะ ต้นสนนะปั๊บมาแล้วพี่เคนฆาตกรมาแล้วฟ็อกซี่
อ้อหอหมาแล้วกระโดดดึงๆเป็นกระต่ายมาเลยตกลงเป็นหมาจิ้งจอกหรือหมากระต่ายกันแน่เนี่ย
เจ้าฟ็อกซี่มันมาแล้ว เขาอาจจะเป็นกระต่ายปลอมตัวมาเป็นฟ็อกซี่ก็ได้นะ
โอ้โหอุตุย
เขาก็ตุยเย่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มสร้างปราสาทกันแล้วเนาะ ปราสาทของ Wednesday เนี่ย แน่นอนเลยจะต้องเป็นสีออกโทนสีดำๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีดำคอนกรีตเนี่ย วางไว้เป็นโครงสร้างของบ้านด้านหน้าก่อนเนาะ
ว้าวมีสีดำพอดีเลย
เราสร้างเป็นปราสาทเลยละกัน เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเนี่ยมันจะเล็กไปนะ เราก็เรียกสร้างเป็นโครงสร้างของปราสาทละกันนะคะ เราจะสร้างแค่อาณาเขตประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะเหลือไว้ที่สำหรับเป็นสระว่ายน้ำค่ะ อันนี้เราก็จะวางกรอบบ้านกันนะคะ เป็นโครงสร้างของเสาบ้านนะคะ เราจะวางสูงประมาณนี้ก่อนละกัน เพราะว่าจะเป็นชั้นที่หนึ่งของเราเนาะ
โอ้โหนี่ขนาดชั้นหนึ่งแล้วยังสูงขนาดนี้เลยเอาญาติมาอีกแล้ว
มันต้องสูงกว่านี้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเจอน้ำท่วมกับลาวานะทำไมอีกแล้วอ่ะจะได้สร้างไหมเนี่ย
ระวังนะอ้อมโอ้โห มากันเต็มเลย
ไม่เป็นอันสร้างเลย
น่าดิแถมมาอยู่ยาวด้วยนะ
แวะมาบ่อยมาก เดี๋ยวก็แวะมา เดี๋ยวก็แวะมา
ไม่ใช่เซเว่นซะหน่อย
แล้วก็เลือกเป็นลายหินอ่อนค่ะ เอาไว้ในบ้านแล้วกันเนาะ ลายหินอ่อนสีนี้ก็สวยนะ ออกสีเกรๆสีเทาๆนิดนึง ระวังเป็นพื้นบ้านแล้วกัน ประมาณว่าเรายังไม่ค่อยอยากได้บ้านที่เป็นพื้นสีดำมากจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะดำมืดตื้อๆไปทั้งหลังอะเนาะ
ก็บ้าน Wednesday เขาใช้ได้แค่สีขาวสีเทาสีดำมาดิ
จะเน้นแค่โทนสีขาวกับสีดำนะ ยิ่งมืดมนเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ยิ่งเหมาะกับ Wednesday เลยอ่ะ <laughs> โอ้มาอีกแล้ว โอ้โหยมาถึงก็ซวบเลย
นั่นญาติ Wednesday ป่ะ
เราทำกำแพงบ้านเลยละกัน กำแพงปราสาทแล้วนะคะ เราจะเลือกเป็นลายหินอ่อนสีดำเนาะ ลายหินอ่อนสีดำเนี่ย เราจะวางไว้รอบๆฝาผนังบ้านให้หมดเลยนะ กำแพงปราสาทของเราเนี่ยจะได้ออกโทนสีดำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีลายขอบของลายหินอ่อนสีขาวด้วย เอิมเราว่าเลยสร้างไม่เสร็จแล้วพี่เคน ชิก้ามาแล้ว
โอ้โหมากันเต็มเลยเยอะเกิน
โอ้ยมาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มา ตอนนี้ก็มาอีกแล้ว โอ้ขยันมาจุง
ไม่รู้เขาจะรักเราอะไรขนาดนั้น
จะสร้างเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> มัวแต่หนียังไม่ทันสร้างเลย เสร็จไปแค่ครึ่งเดียวเองนะเนี่ย ดูดีดูกำแพงดียังไม่เสร็จเลย <laughs> ตอนนี้ก็สร้างกำแพงปราสาทเสร็จแล้วเนาะ บริเวณตรงเนี้ยเราก็จะเว้นไว้นะคะ เพื่อที่จะใส่ประตูบ้านนะคะ เผื่อว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยจะมาเยี่ยมเรานะ ใส่เป็นประตูบานคู่แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่หนึ่งของเราค่ะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยขาดไม่ได้เลยจะต้องมีกระจกด้วยนะ เราเลือกเป็นกระจกสีใสๆกันละกัน เสร็จแล้วก็อย่าลืมวางกระจกลงไปด้วยนะ เพราะการวางกระจกไว้ข้างหน้าเนี่ย มันจะได้เห็นวิวทิวทัศน์หน้าบ้านด้วยนะคะ จากนั้นก็นี่เลยเลือกกันศาสตร์กันค่ะ เราใช้เป็นบันไดแล้วกันเนาะ เอาบันไดเนี่ยมาแทนกันศาสตร์หน้าบ้านนะคะ แล้วก็วางบันไดไว้หน้าบ้านได้ดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเริ่มเหมือนเริ่มเหมือน
เริ่มคล้ายแล้วใช่เปล่า แต่ว่าบันไดเนี่ยต้องออกโทนสีเทาๆแล้วกันเนาะ ไม่อยากได้โทนสีดำนะคะ เพราะว่าบ้านมันจะดูมืดตื้อๆไปหมดเลยนะ โอเค อันนี้หน้าบ้านยังไม่เสร็จดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกรอบเนาะ ตอนนี้ก็ใส่หน้าต่างนะคะ กับกระจกเนี่ยให้รอบบ้านกันนะ น้ำท่วมมาแล้ว
โอ้โหน้ำมาอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งทิ้งกัน
สึนามิมาแล้ว <laughs> ต่อตัวกันแล้ว
โอ้ตุย
<laughs> ไม่น่ารอดแต่เนี่ยชั้นที่สองเนี่ย โอ้โห มิดเลยอ่ะ ดูดิ
สงสัยต้องอยู่บนหลังคานะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น แค่ชั้นที่สองกับสามก็อยู่ได้แล้วล่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างบ้านชั้นที่สองกันเนาะ เพราะว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ย ยังไงยังไงลาวากับน้ำท่วมมานะคะ ยังไงพวกเราก็ไม่รอดอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราต้องการเอาชีวิตให้รอดแล้วก็ เราต้องสร้างปราสาทให้มันสูงขึ้นไปให้หลายชั้นเลยนะ วันนี้น่าจะมีสักสามชั้นก็น่าจะดีนะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองของเราค่ะ แล้วลาวามาอีกแล้ว
อ้อหอมาแบบ non stop เลย
ขึ้นกันละกัน ขึ้นกันไม่แล้วแล้วนะ
<laughs> ตู้เย็นแน่นอน
<laughs> แล้วก็สร้างไปด้วย เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะนะ พี่เคลาวามันจะท่วมขึ้นมาถึงไหมเนี่ย อุ๊ย ท่วมไม่ถึง ได้แค่ชั้นที่หนึ่งชั้นเดียว
เย้เรารอดแล้วต่อไปนี้พี่เคนจะไม่ตุยแล้วใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราอยู่ชั้นที่สองเราก็น่าจะรอดนะไอ้เปรต Siren Head มาแล้ว
อันนั้นไม่น่ารอดแน่เลยอ้าวมันสูงถึงชั้นอะไรอะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห เปรต Siren Head
ตายแล้ว
<laughs> มาไล่เหยียบเขาแล้ว
<laughs> เยอะเกิน
โอ้เดี๋ยว เยอะมากเลย โอ้ลวกเพ่ลวกเพ่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเข้าชั้นหนึ่งก่อน เพราะว่าลวกเพ่สูงเกินไปนะ โอ้ทะลุฝาผนังบ้านเข้ามาเลยทะลุเพดานเข้ามาเลยดูดิ
ตัวเย่รัว
โอ้เห็นขาเห็นเท้าเห็นมือหมดเลย ถ้านอนๆอยู่ดีๆเนี่ยโผล่เข้ามาชีวิตจริงนี่หลอนเลยนะ นึกว่าเปรตวัดสุทัศน์นะเนี่ย <laughs> อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้เราก็จะมาสร้างเป็นบันไดแล้วกันนะคะ บันไดเนี่ยเราจะสร้างเป็นบันไดสีส้มแล้วกันเนาะ จะได้ตัดกับลายบ้านนะคะ เพราะว่าลายบ้านเนี่ยมันเป็นสีดำๆใช่ไหมถ้าใช้เป็นสีส้มมันก็จะดีกว่าเนาะ แต่ว่าจริงๆอยากใช้เป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าสีขาวมันดูไม่โดดเด่นน่ะ เอาเป็นสีส้มหน่อยแล้วกันเนาะ เสียดายนะไม่ใช่บ้านของอีนิดน่ะ ถ้าเป็นบ้านของอีนิดแล้วก็จะต้องเป็นสีเรนโบว์แน่เลยแหละ
ๆโอ้ยวันหลังต้องลองมาสร้างดูแล้ว
อันนี้เราทำเป็นบันไดไว้ก่อนละกัน ทีเรียบร้อยบันไดสีน้ำตาลแล้วก็ทางเชื่อมบันไดนะคะ ออกโทนสีส้มๆแล้วก็สีน้ำตาลแล้วกันเนาะ นี่เราทำเป็นสองชั้นแล้วละกัน โอเคเสร็จละ ถ้าเราต้องการจะขึ้นบันไดมาชั้นที่สองแล้วก็จะขึ้นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะ
ว้าวสวยจุงเบย
เพราะว่าเรามีเป็นทางเชื่อมอยู่ข้างล่างชั้นที่หนึ่งให้นะคะ เราก็จะมาสร้างชั้นที่สองกันต่อเนาะ ชั้นที่สองเนี่ยแน่นอนเลยเราจะต้องทำกำแพงเพิ่มนะ กำแพงก็ต้องเป็นสีดำลายหินอ่อนเหมือนเดิมเลย อันนี้เราเริ่มวาดกำแพงก่อนเนาะ พี่เคนข้างล่างเป็นไงมั่ง มีใครมาบุกรุกอีกเปล่า
ยังไม่มียังไม่มียังปลอดภัยอยู่นะ
ยังไม่มีเจ้าพวกฆาตกรมาใช่เปล่า
แต่อีกแป๊บหนึ่งไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะ
เดี๋ยวมันก็มาแล้วมาบ่อยอยู่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราใส่กระจกก่อนเนาะโอเคตอนนี้ก็ทำหน้าต่างก่อนเน้นหน้าต่างยาวๆไว้ก่อนนะ
มากันทำไมบ่อยๆเนี่ย โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะได้เห็นวิวข้างนอกไง
จะได้เห็นว่าใครบุกบ้านใช่ไหม
น้องพาวเวอร์น้องพาวเวอร์มาพร้อมกับเคียวเลือด <laughs> ตอนนี้ก็ใส่กระจกหน้าต่างก่อนนะคะเราต้องใส่กระจกหน้าต่างให้ครบหมดเลยนะไม่ให้มันมีรูโหว่นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันก็ต้องใส่กระจกเหมือนกันค่ะ
อุ้ยเริ่มดูดีขึ้นแล้ว
สวยขึ้นใช่ไหมสวยแบบสีดำๆนะ <laughs> สวยแบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ยสวยแบบมืดมนอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เราทำหลังคากันต่อนะคะแล้วก็ส่วนหลังคาของปราสาทค่ะขอบหลังคาเนี่ยเราจะเลือกเป็นบันไดคอนกรีตสีดำนะคะอันนี้เราวางทบกันไปทบกันมาแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันตรงนี้เราต้องวางให้หลายชั้นเลยนะเพราะว่าปราสาทนะคะหลังคามันก็จะสูงนิดนึงหลังคาแหลมๆ
เฮ้ยคริสต์มาสละอ้ำซานตาคลอสมา มากันเต็มเลย
คุณลุงซานตาคลอสมาผิดเทศกาลหรือเปล่า
เอ้าเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาฟันกัน
หนีเข้ามาเร็วอ้าวโอ้โหเยอะเลย
เฮ้ยคือ อ๋อพี่เคนโอ้อยู่ไม่ได้แล้วเข้าบ้านกันดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วแต่ว่า
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ซานตาคลอสตัวเล็กตามเข้ามาแล้ว
อย่าเพิ่งมา โอ้โห
ลากเข้ามาแล้วลากเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวก่อนพาเข้ามาทำไมอุดตุยี
เจ้าของบ้านก็ตุยเย่
เต็มบ้านเลยทีเดียวเชียว
ดูดิยังไม่ยอมไปเลยอ่ะโอ้จะได้สร้างไหมเนี่ยวันเนี้ยดูดิ
น่าเด้
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย <laughs> โอ้โหฟันไม่หยุดกันเลยเราต้องสร้างรั้วบนหลังคานะคะรั้วบนหลังคาเนี่ยเราก็ใช้เป็นรั้วสีขาวแบบนี้เนาะทำคล้ายๆกับบ้านแนวสไตล์ของยุโรปนั่นนะคะเขาจะชอบเอารั้วเนี่ยมาวางไว้บนหลังคาแบบนี้ค่ะไม่แน่ใจว่ามันสามารถขึ้นมาดูวิวข้างบนได้หรือเปล่านะแต่เราไม่ดูวิวดีกว่าเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราตกแต่งเฉยๆแบบนี้ก็แล้วกันนะ
ไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะมาหาเราที่ข้างบนนะ
<laughs> เพราะว่าอยู่บนหลังคาไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะทีนี้ก็มาเลือกวัสดุกันต่อค่ะวัสดุเราจะเลือกเป็นลายหินอ่อนสีดำๆนะคะมาปิดบริเวณปราสาทตรงนี้ค่ะคล้ายๆกับหอคอยนะมาอีกแล้ว
อ้อหอ
Cartoon Cat
เต็มเลย
Cartoon Cat มาแล้วแต่ว่า Cartoon Cat ตัวสูงมากเลยอะแต่ว่าเขาก็เอื้อมไม่ถึงเราหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้เราสูงกว่าแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทด้านหน้านะคะปราสาทด้านหน้าเนี่ยมันก็จะสูงกว่าด้านหลังหน่อยนึงเนาะเราจะวางโครงสร้างให้มันสูงๆเข้าไว้แบบนี้จะได้แบบว่าดูไกลๆเนี่ยเหมือนกับปราสาทของ Wednesday จริงๆอะนะ
อุ้ยเขายังชั่วนะดูสิเจ้าพวก Cartoon Cat เข้ามาไม่ได้เลยเนี่ย
เสียดายไม่มีรถขับเนาะ <laughs> ถ้ามีรถคันสีดำๆจอดไว้หน้าบ้านนี้ก็เหมือนเลยนะ
โอ้โหแล้วต้องให้แฟรงเกนสไตน์ขับให้ด้วยนะ
อ๋ออันนั้นจับมากเลยแหละไปก็ทำเป็นหลังคาปราสาทค่ะเราเลือกเป็นบันไดสีดำเหมือนเดิมเนาะเราปิดเป็นหลังคาปราสาทไปเลยแบบนี้ค่ะทั้งสองข้างซ้ายขวานะคะแล้วก็ตรงกลางด้วยค่ะตรงกลางมันก็จะสูงกว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนาะเราก็ตกแต่งด้วยบันไดโทนสีขาวๆค่ะ เอามาตกแต่งเป็นขอบหลังคาแล้วกัน จะได้ดูเหมือนปราสาทมากขึ้นนะเนาะ
ว้าวเริ่มดูดีแล้วเริ่มเหมือนบ้าน Wednesday แล้วนะ
ใช่ บ้านเวนนี่เขาก็จะสูงๆแบบนี้นี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ด้วยขอบหลังคาเราเลือกเป็นขอบสีขาวแล้วกัน จะได้ตัดกับลายสีดำๆแบบนี้นะ เอาใส่ขอบให้ทั่วเลยละกัน ก็ขอบเนี่ยเราต้องใส่ให้รอบบ้านเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วยนะ น้ำท่วมอีกแล้ว
อ๋อหอเออพี่เกมไม่น่ารอดแน่ๆเลยอ้อมลาก่อยนะ
ฝนก็ไม่ตก
อ้าวรอดด้วย
น้ำยังท่วมอีก <laughs> ตรงนี้ต้องใส่ขอบหลังคาเล็กน้อยนะคะ จะได้ดูเหมือนว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งจริงๆเนาะ ตรงนี้ก็ด้วยนะคะ เราก็จะตกแต่งขอบหลังคาตรงนี้เหมือนกัน เป็นกระจกเนาะ เพราะว่าเรากะว่าจะใส่กระจกไว้ตรงนี้นะคะ เอาเป็นกระจกเส้นยาวๆแบบนี้แล้วกัน
อุ้ยหน้าต่างเก๋
ถ้าต่างเก๊แต่เห็นวิวจริงๆนะ เพราะว่ากระจกมันใสกิ้ง ตรงนี้เราใส่กันสาดสีขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ
อู้ว้าวเหมือนเด้เลยอ้อมไม่น่าเชื่อเลย
เอ้า คุณยาย granny มาแล้วดูดิ
มากันทำไมเนี่ย
อ๋อเขามาดูว่าบ้าน Wednesday ของเราเสร็จหรือยังอะสิ
<laughs> คุณยายครับมาอยู่ด้วยกันไหมครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่เคน เดี๋ยวคุณยายเอาตะบองมาตีหัว ไปดูหน้าบ้านก่อนดิ เป็นไงพี่เคน ปราสาท Wednesday ของเราจะเสร็จแล้วนะ
สุดยอดไปเลย
ตรงเนี้ยเป็นสระว่ายน้ำดีกว่าเนาะ เพราะว่าสระว่ายน้ำข้างบนเนี่ย เราเคยทำมาแล้วอะ เราเลือกเป็นสระว่ายน้ำข้างล่างดีกว่านะ เราใส่น้ำลงไปเล็กน้อย เอาข้างเดียวกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่ขอบบันไดลงไปค่ะ จะได้ดูเหมือนสระว่ายน้ำอะนะ นี่เรากักน้ำเข้าไว้ในนี้ แล้วก็มาว่ายน้ำเล่นตรงนี้ได้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็วิ่งเข้าบ้านได้เลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ในปราสาทของ Wednesday เสร็จแล้วนะ
ว้าวเนี่ยคฤหาสน์จริงๆด้วย
ใช่มันเป็นปราสาทของ Wednesday มันก็จะสีดำแบบนี้นี่แหละ
โอ้โหสวยเวอร์
เรามาดูบริเวณรอบๆบ้านกันกันเนาะ อันนี้ก็สูงใช้ได้นะ สองถึงสาม ชั้นเนี่ย ก็พอจะเอาตัวรอดได้อยู่นิดหน่อย ไหนดูด้านข้างดิ โอเค ด้านนี้เรียบร้อยละ ใส่รั้วครบละ แล้วมีตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้าน
แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยกำลังร้อนเลย
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องลงไปว่ายน้ำสักหน่อยแล้วเออไอ
เฮ้ยมีแขกมาอ้อมแขกมาเยี่ยมบ้าน
<laughs> แขกที่ไม่ได้รับเชิญ โอ้ยเปรต Siren Head มาอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็มา
เฮ้ย หนีเข้าบ้านแล้วอ้อมไม่ใช่เวลามานั่งกินข้าวนะ
มาเป็นฝูงอะพี่เคนเข้าบ้านกันแล้ว
โอ้โห ดูหลังนู้นสิคะโดนลุมแล้ว
<laughs> เข้าบ้านกันเข้าบ้านก่อน
โอ้โห เต็มตาเลยทีเดียว
พักพวกปาร์ตี้กันเร็ว ก็วิวดีเนาะว่าปะดูดิว่าวิวดีอ่ะ
ดูดิ เท้าเขาแหยมถึงนี่เลยมีห้องกลฟุตปะเนี่ย
โอ้ดูเท้าดิว้าแทบจะเสยหน้าอยู่ละ
เฮ้ยเล็บขบ
<laughs> ว่าวิวดีนะแบบเนี้ย
แล้วก็นี่ห้องครัว
แล้วก็นี่ห้องครัวของเรา มีเฟอร์นิเจอร์พร้อม
แต่วิวไม่ค่อยสวยนะ
แล้วก็บันไดทางขึ้น ชั้นที่สองของเรา อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะ
ฮ่านั่งพักแป๊บ
ดูดิมีตู้เก็บของให้ด้วยนะ นี่แล้วก็มีเตียง
มีเตียงนอนด้วยอุ้ยสบายจุง
เตียงนอนของเราสองคนแต่ว่า
นอนดูเปรต Siren Head ไปด้วยนะ
เตียงมันเล็กไปนะ น่าจะมีสักสองเตียงเนาะ ตอนนี้จะเป็นโต๊ะรับแขกของเรานะคะ มีโซฟากับทีวีให้ดูด้วย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะโน้ตบุ๊กที่ไว้สำหรับทำงานกันค่ะ
แล้วก็เล่นเกมด้วย
อืมใช้ได้นะเนี่ยสำหรับปราสาท Wednesday ของเราอ่ะ โอเคจ้ะ ถ้าชอบ Survivor เอาชีวิตรอดจากฆาตกรแล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งฟุ้งฟิ้งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย